อ้าวพี่น้องดูฮะชะโด
โคตรใหญ่
โอ้โหคอกชะโดฮะนี่เจอตัวแม่มันเฮ้ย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 มีเต่ามาเต่ามา
นึกว่าตัวอะไร
อืมมีเต่ามานั่นนั่นนั่น โอ้โห นี่ฮะ เต่าชะงักละ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลย น่าจะเกือบสิบโลแล้วพี่น้องดูฮะดูดูโอ้โห ใหญ่จริงๆ
ไอ้ตัว
วันนี้ก็ <laughs> มาดูคอกชะโดฮะนี่นี่ นี่ฮะ โอ้มีเต่ามากวนด้วยนั่นดี นะฮะ นี่นี่ฮะนี่นี่แม่เขาโอ้โหดูฮะพี่น้องนะ วนคู่กันสองตัวเห็นไหมนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะ ตัวใหญ่คือตัวเมียตัวเล็กคือตัวผู้ คือลูกลูกยังดำๆเล็กๆอยู่ยังมองอาจจะมองไม่เห็นนะนะ นี่ อืมดูฮะดู
ชัดแจ๋วแล้ว
นี่ชัดเลยฮะชัดเลยพี่น้อง นี่นี่โอ้นั่นลูกแดงๆฮะอยู่ตรงระหว่างกลางฮะ นั่นแหละ ตัวใหญ่มากๆดูฮะเราเราเปรียบเทียบเสาฮะเสาสะพานฮะ เนี่ย นี่นะเขาก็จะ ล้อมอ้อมอยู่ตรงนี้นะถือว่าเป็นที่เขาปลอดภัย เดี๋ยว นั่นนะ ลูกตัวแดงๆฮะนะ เนี่ยนะ คือบรรยากาศมันยามเย็นแล้วมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ พอที่จะ เห็นนะ ดูฮะ นี่ ดูฮะดูดูดู โอ้ย
กิโลนะ
ตัวใหญ่มากนะนี่ตัวเนี้ย ตัวแม่มันเนี่ย อือดู
เฮียแล้ว
โอ้จะกี่โลเดี๋ยวพี่น้องนะใคร เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องตกชะโดอ้าวเฮ้ย โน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 มีมีเอามีมาอ่ะดูดูฮะดูดูคอยดูว่าตัวเฮ่มันจะทำอะไรป่ะ ไม่ทำฮะไม่ทำฮะ นะผ่านไปเฉยเลย <laughs> แหมนึกว่าจะได้ดูศึกชะโดกับตัวเฮ่ฮะนะ นี่ฮะ เห็นน้าเล็กก็ยืนบนสะพานเห็นเงาตัวเองอยู่ฮะนะ มาปลาแรดก็มาฮะปลาแรดก็มา แม่ชะโดก็เนี่ย พ่อชะโดนี่ตัวเล็กฮะเนี่ยเนี่ยนี่ ตัวพ่อเนี่ยตัวเล็ก ตัวแม่ตัวใหญ่ นะ อ่ะชมเพลินๆกันฮะนะ ก็อาจจะเป็นครอกที่โอ้โหดูฮะโผล่มาเดี๋ยวนี้ อืม ดูใหญ่มากเลยฮะ นี่เวลาเขาคู่กันเนี่ยดูดู เพลินดีฮะนะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดุมากๆ อย่าเข้าใกล้ฮะอย่าเข้าใกล้ช่วงนี้นะ ดูดูฮะลูกเขาแดงๆฮะแดงๆอยู่ตรงหัวจมูกอะ นั่นน่ะ นั่นนะยุบยิบยุบยิบอยู่นะ ก็น่าจะฟักได้ไม่ ไม่ ไม่เกินสัปดาห์ประมาณนั้นนะ โอ้โห ชมเพลินๆเลยฮะนะ นี่ข้างหลังเห็นไหมเห็นไหมปลาแรดปลาแรดมา <laughs> ลูกปลาแรดแหม ก็จะมาหามาหากินอาหารนะ มา นี่แหละศัตรูของชะโดฮะลูกชะโดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยนั่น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  นี่ฮะ ตัวไหนหลุดรอดมาจากฝูงแม่ก็โดนฮะโดน อืม เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บนี่เห็นไหม <laughs> อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นี่แหละ เดี๋ยวนะความคล่องตัวของเจ้าปลาแรดเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมครอกชะโดกันนะครอกชะโดแดงๆเลยแม่ก็ไซส์ก็ถือว่า ใหญ่มากๆนะอาจจะ อยู่ในช่วงของ ห้าหก โลขึ้นนะถึงสิบโลช่วงนี้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ